สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลประจำวันที่ 8 มิถุนายน เจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ 3 คู่ เป็นบอลลูวันคัพญี่ปุ่นคู่แรกจูบิลิโออิวาตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโชนันเบลเมเร่คู่นี้เตะในเวลาเที่ยง คู่ที่ 2ซานฟาเซ่ฮิโรชิมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอเวสปาฟุกุโอกะคู่นี้เตะในเวลาบ่ายโมงคู่ที่ 3 โยโกฮาม่า FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซเรโซโอซาก้าคู่นี้เตะในเวลา 4 โมง แต่ก่อนที่ย่องเบาเหลาบอลจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง 3 คู่อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยมีอะไรอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขพิมพ์มาบอกพิมพ์มาคอมเมนต์กันได้ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเป็นบอลลูวันคัพจูบิลิโออิวาตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโชนันเบลเมเร่คู่นี้เตะในเวลาเที่ยง โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 18 แมตช์เป็นจูบิลิโออิวาตะชนะ 8 โชนันเบลเมเร่ชนะ 5 และเสมอกันที่ 5 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างจูวาริโออิวาตะพวกเขาอยู่ที่ 6 ของตารางเจลีก 2 ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 18 แมตช์โดยชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 5 เกมประตูที่ทำได้ 26 เสียไป 24 ประตูเก็บไปทั้งหมด 29 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของจิบิโลอิวาตะ พวกเขาชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 5 เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับทางโอยามิอาเดียไปที่ 2-2 โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางจูบิโลอิวาตะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-3-3 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นเอจิคาวาชิม 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นริคาโดกาเซียจับคู่กับทาคุโร่เอซากิแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นโกมัตสึบาระจับคู่กับฮิโรตากะทาไมเดะโดย 3 ตรงกลางใช้เป็นริกิยะเอฮาระโคชิโร่ซูมิและไดกิคาเนโกะ 3 แนวรุกใช้เป็นเคนมาสุอิเรียวโอกะซาโตะและจอร์ดี้ครูชโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางจูบิโลอิวาตะมี 2 คน คนแรกเป็นมาทิอุส เปโลโต เจ้าตัวทำไป 6 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ คนที่ 2 เป็นเคนมาสุอิ เจ้าตัวทำไป 5 ประตูไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างโชนันเบลเมเร่พวกเขาอยู่ที่ 16 ของตารางเจลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 19 แมตช์โดยชนะ 6 เสมอ 4 และแพ้ 9 เกมประตูที่ทำได้ 14 เสียไป 23 ประตูเก็บไปทั้งหมด 22 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางโชนันเบลเมเร่พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับอากิอาโนะคายาม่าไปที่ 1-1 โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางโชนันเบลเมเร่มีถึง 5 คนเลย คนแรกเป็นเชริคาโด คนที่ 2 เป็นโซกิทามูระ คนที่ 3 เป็นทัตสึนารินากาอิ คนที่ 4 เป็นไทโยฮิราโอกะ และคนที่ 5 เป็นโคสุเกะโอโนเซโดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 3-1-4-2 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นนาโกโตะ คามิโอะ 3 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นคาซุกิ โออิล ทากิทาชิ และจุนโนสุเกะ ซูซูกิ โดย 1 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นโคเคอิ โอคุโนะ 4 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นยูโดะ ซูซูกิ มาซากิ คิเดอิ ไทโย คาคิราโฮะ และไทกะ ฮาตะ โดย 2 คู่หน้าใช้เป็นอากิโตะ ซูซู จับคู่กับลูอิส ฟิลิเป้ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางจูบิลิโอ อิวาตะชนะทางโชนันเบเบเร่ไปที่2-1 ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 ซานฟราเช่ฮิโรชิมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาเวสปาฟุโอกะ คู่นี้เตะในเวลาบ่ายโมง โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 23 แมตช์เป็นซานฟราเซ่ฮิโรชิมาชนะ 14 อาเวสปาฟุโอกะชนะ 4 และเสมอกันที่ 5 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างซานฟราเซ่ฮิโรชิมาพวกเขาอยู่ที่ 5 ของตารางเจลีก ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 18 แมตช์โดยชนะ 10 เสมอ 2 และแพ้ 6 เกม ประตูที่ทำได้ 20 เสียไป 14 ประตูเก็บไปทั้งหมด 32 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางซานฟราเซ่ฮิโรชิมาพวกเขาชนะ 4 และแพ้ 1 เกม โดยเกมลีกล่าสุดแพ้กับคาวาซากิฟอนตาเร่ไปที่ 1-2 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางซานฟราเซ่ฮิโรชิมามี 2 คน คนแรกเป็นตอกายอาลาและคนที่ 2 เป็นโยตาโร่กานาจิมะ ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางซานโรเซ่ฮิโรชิมาจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 3-4-2-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นคาอิซุเกะโอซากะ 3 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซึทาคาชิ ซิโอะ ยามาโดะ อารา และโชซาสกิ 2 วิงแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นชูโตะ นากาโนะ และออโตโยะ อันราย 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นซูกิ ฮัตซิกิ และฮายาโอะ วากาเบะ 3 แนวรุกใช้เป็นเจอร์นัน วาเลเด เรียวเจอร์แมน และมุสกิ คาโตะ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางเซโรเซฮิโรชิมานะมี 1 คนเป็นเรียวเจอร์แมน เจ้าตัวทำไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างอาเวสปาฟุโอกะ พวกเขาอยู่ที่ 15 ของตารางเจลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 19 แมตช์โดยชนะ 6 เสมอ 5 และแพ้ 8 เกม ประตูที่ทำได้ 15 เสียไป 19 ประตูเก็บไปทั้งหมด 23 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางอาเวสปาฟุโอกะ พวกเขาไม่ชนะเลยเสมอ 2 และแพ้ 3 เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับโตเกียวเวอร์ดี้ไปที่ 0-0 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางอาเวสปาฟุกุโอกะมี 2 คน คนแรกเป็นอิชาจิโจโก และคนที่ 2 เป็นจูราโตะอิเกดะ ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางอาเวสปาฟุโอกะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 3-4-2-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นมาสกิมุราคามิ 3 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นคาจิมะทาคุมิ โทโมยะอันโดะและทากากิชิจิ 2 วิงแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นมาซาโดะยูซาและโยดะเมจิมะ 2 คู่ตรงกลางใช้เป็นไดกิมัตสึโอะจับคู่กับมาชาโดะชิมิเกะ 3 แนวรุกใช้เป็นเคนซุยะโคโมโน ยูโตะคาวาสกิ และคาซุกิ ฟูจิโมโตะ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางอเวสปาฟุโอกะมี 1 คนเป็นโทโมยะมิกิ เจ้าตัวทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางเชโรเซฮิโรชิมาชนะทางอเวสปาฟุกุโอกะไปที่ 3-2 ไปกันต่อที่คู่สุดท้ายคู่ที่ 3 ยังอยู่กับบอลลูวานคัพญี่ปุ่นโยโกฮาม่า FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชโรเชโอซาก้าคู่นี้เตะในเวลา 4 โมง โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 17 แมตช์เป็นโยโกฮาม่า FC ชนะ 3 เซโรเชโอซาก้าชนะ 9 และเสมอกันที่ 5 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างโยโกฮาม่า FC พวกเขาอยู่ที่ 17 ของตารางเจลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 19 แมตช์โดยชนะ 5 เสมอ 4 และแพ้ 10 เกมประตูที่ทำได้ 13 เสียไป 20 ประตูเก็บไปทั้งหมด 19 แต้มในเกมลีกโดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางโยโกฮาม่า FC พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยเกมลีกล่าสุดแพ้ให้กับอุราวะเรดไดมอนด์ไปที่ 2-1 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของโยโกฮาม่า FC มี 3 คน คนแรกเป็นทึบาสึยุชุยะ คนที่ 2 เป็นจัวปาโล และคนที่ 3 เป็นโทวะยามาเนะระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางโยโกฮาม่า FC จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 3-4-2-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นอากินอริ คาจิวะคะ 3 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโคยูสุเกะยามะ เอนดูกา บอนนิเฟช และมาโกโตะ อิโตะ 2 วิงแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นไคชิโมโนะจับคู่กับโคมะมูราดะ 2 คู่ตรงกลางใช้เป็นโคทายามาดะ จับคู่กับยูริลามาลาล่า 3 แนวรุกใช้เป็นโยชิอากิโคมาอิ ลูเคียน และมูซาชิซูซูกิ โดยตัวผู้เล่นที่อาจจะพูดถึงของทางโยโกฮาม่า FC มี 1 คนนะเป็นลูเคียนเจ้าตัวทำไป 3 ประตูไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างเซโรเซโอซาก้าพวกเขาอยู่ที่ 8 ของตารางเจลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 20 แมตช์โดยชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 7 เกมประตูที่ทำได้ 30 เสียไป 26 ประตูเก็บไปทั้งหมด 29 แต้มในเกมลีกโดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางเซเรโซโอซาก้าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมโดยเกมลีกล่าสุดชนะทางชิมิอิ A+ ไปที่ 10 ประตูต่อ 2 โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางเซเรโซโอซาก้ามี 1 คนเป็นยูอิจิ ฮิราโนะระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นโคกิ 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นยูริยะ นิชิโอ ชินโนสุเกะ ฮาตานากะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นยานาโดะ โอคุดะ จับคู่กับนิโกะ กาตาฮา 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นนิกาดะ จับคู่กับโตโมฮิโกะ 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นลูคัส เฟอร์นันเดส โชตะ กิตาโนะ และเทียโก เดออันดราเต้ หน้าเป้าใช้เป็นราเฟล ราทาว โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางเซโรเซโอซาก้ามี 1 คนเป็นราเฟล ราทาว เจ้าตัวทำไป 8 ประตู โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางโยโกฮาม่า FC แพ้ทางเซเรโซโอซาก้าไปที่1-3 ไปสรุปผลบอลทั้ง 3 คู่กันหน่อย คู่แรกจูบิลิโออิวาตะชนะทางโชนันเบลเบเร่ไปที่2-1 คู่ที่2ซานฟราเซ่ฮิโรชิมาชนะทางอาเวสปาฟุโอกะไปที่3-2 และคู่ที่ 3 โยโกฮาม่า FC แพ้ทางเซเรโซโอซาก้าไปที่1-3 เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลบอลลูวันครับทั้ง 3 คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลนำมาวิเคราะห์ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหมถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้ววันนี้ย่องเบาเหลาบอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ